สวัสดีครับ พบกับรายการ VGTH Card ที วี กันอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้เราก็มีของมาเปิดกันแล้วนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้เปิดกันมานานนะฮะ นั่นก็คือชุดนี้นะครับ VGT MTD ศูนย์หนึ่ง นะครับอ่า MTD คืออะไรนะฮะ MTD ก็คืออ่าเป็นตัวของ ที ดี ของ Movie นะฮะ ก็คือ Movie Trial Deck นั่นเองนะเป็นตัว ที ดี ตัวหนึ่งนะครับอ่าข้างหน้านะครับ ดูจากข้างหน้าก่อนเลยนะฮะเราอินดี้ก็จะมีตัวหน้ากล่องตัวหนึ่งมีการ์ดห้าสิบใบนะฮะ มีเรืองแสงสองใบ แล้วก็มีรูปตัวนี้นะฮะ เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะฮะ ในภาค Movie ชื่ออิบุกินะครับ อ่าอ่าลืมบอกไปในกล่องนี้นะครับ เป็นแคลิงโจ๊กเกอร์ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เป็นสายใหม่ด้วยนะ อ่า ดูข้างหลังกันหน่อย มีลิงโจ๊กเกอร์ห้าสิบใบ แล้วก็บอกต่างๆนะฮะ อ่า นี่ อ่านว่าอะไรไม่รู้ลืมนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ เราจะมาดูข้างในกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แกะเลย แกะเลย อันนี้ผมแกะมาก่อนแล้วนะฮะ เพื่อดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง นะแล้วก็มาเปิด ของของข้างหลังผมก็เอาออกไปแล้วนะ หมายหมายถึง playmat นะ อ่ะ ปึ๊บ เราก็มาดูที่ข้างหลังนะฮะ ข้างหลังก่อน อ่ะสามใบนะฮะ ก็จะเป็นอ่าไทยแวนการ์ดไลน์ account นะครับอ่ามี ไอ ดี นะฮะ สแกนกันได้ รับข่าวสารกันไป ต่อไปก็จะมีเป็นอ่า channel ของ YouTube นะครับ ติดตามอ่าแวนการ์ดแล้วก็บัดดี้ไฟได้ย้อนหลังนะฮะ ผ่านทาง Facebook นะฮะ ชื่อช่องก็ชื่อช่องนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นอ่าสถานที่ขายนะฮะ ชุดนี้นะฮะจะไม่มีโปรโมทสินค้าชุดต่อไปนะฮะ เนื่องจากว่าชุดต่อไปเนี่ย มันจะขึ้นภาคใหม่เลยนะฮะ ดังนั้นไม่มีก็ไม่แปลกนะฮะ ก็ติดตามกันต่อไปนะว่าภาคหน้าจะมาเมื่อไหร่ แต่ผมคิดว่าจะประมาณตุลาพฤศจิกานี่แหละนะประมาณนี้ อ่า เรามาดูตัวตัวของที่ดีกันเลยดีกว่านะฮะ อ่า ตัวหน้ากล่องนะครับ Daunting Deleter Oxin นะครับ Oxid Oxid ไม่ใช่ Oxin ไปออกเสียงเป็นญี่ปุ่นมากกว่าหน่อย อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหน้ากล่องที่มีความสามารถเก่งไหม ผมไม่รู้ แต่ผมให้ว่ามันก็ค่อนข้างเก่ง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งมากนะฮะ เพราะว่าอะไร มันเปลือง Counter Blast ครับ มันคือ Counter Blast สามนะฮะ Counter Blast unit ที่ติดชื่อ Deleter แล้วก็เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul ใช่ไหมอ่า แล้วก็ delete Vanguard ของฝ่ายตรงข้าม แล้วบวกพลังหมื่นแค่นั้นเอง แล้วก็เวลาฝ่ายตรงข้ามจะ ride เนี่ย ถ้า Vanguard ฝ่ายตรงข้ามโดน delete อยู่ก็ต้องทิ้งมือในการก่อน ride นะ ซึ่ง delete คืออะไรนะฮะ delete ก็คือการที่การ์ดที่อยู่ในช่อง Vanguard นะฮะ อยู่ในสภาพคว่ำหน้านั่นเองนะฮะ ซึ่งการ delete เนี่ยจะถูกสั่งโดยอ่า clan delete อ่า clan ลิงโจ๊กเกอร์สาย deleter นะฮะ อ่า อย่างเช่นแบบ เฮ้ย อยู่อย่างนี้แล้วเขาสั่ง delete มาก็ อ่ะ นี่ไง นะฮะ ถ้าเห็นกล้องมันโฟกัสบ่อยๆ ก็ผมไม่รู้จะแก้ปัญหากับมันยังไงนะฮะอ่ะตัวแรกนะฮะ ก็ให้มาหนึ่งใบนะฮะ ดังนั้นต้องซื้อสี่กล่องถึงจะเล่นได้แน่นอน ต่อไปนะฮะ เป็นการ์ดฟอยล์อีกหนึ่งใบ นั่นก็คือ Juxtapoz Deleter A โอ้ย มันสะท้อนแสงอ่านยากมากเลย เดี๋ยวนะ เอ ยู นะฮะ เอ ยู โอ้มันซัด อืม มันจะทำให้อ่านยากทำไมวะเนี่ยอะ โอกาสไหนสิเออ นี่แหละ นี่แหละ อ่า นะฮะ ตัวนี้ก็มีความ ตัวนี้เป็นคู่ Legion ของ อ่า เจ้า ตัวมันชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้ แต่ว่ามาพร้อมกับไอ้ M เอ็ม ซี พี นะฮะ แล้วก็ เอ็ม บี ที ด้วย ซึ่งตัว mage ก็จะอยู่กล่องนี้นะครับ อ่า ตัว mage ก็เก่งนะจริงๆตัวนี้ ต่อไปนะครับ เป็นตัวเริ่ม อ่า ตัวเริ่มตัวนี้เก่งด้วย แล้วผมก็จะใส่มัน นะฮะ แน่นอนว่าผมต้องใส่มันอยู่แล้ว ก็คือ Acquire Deleter Eagle นะครับ อ่า เป็นตัวที่หงาย counter blast แล้วก็เพิ่มมือชั้นดีได้เลยนะฮะ อ่าเกียร์สูตรวางไว้ตรงนี้นะฮะ ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวตัว boost นะฮะ ตัว boost ให้กับพวกไอตัวตัวหน้ากล่องนะฮะ นั่นก็คือ Chewing Deleter Bolo นะครับ อ่า มีทั้งหมดสามใบ สามใบ จึ๊บ ตัวนี้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ก็เก่ง เก่งอยู่นะฮะ ก็คือ Didolizing Deleter Guim นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่า อ่า skill เอานะครับ ก็คือ เมื่อ boost นะฮะ แล้วก็โจมตี hit vanguard นะฮะ ถ้าเกิด van ฝั่งตรงข้ามถูก delete ก็เลือกล็อกแถวหน้าหนึ่งใบนะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามโดน delete อยู่เนี่ย แน่นอนเขาการ์ดเยอะอยู่แล้วล่ะ สมมุติว่าเราใช้ skill ของตัวเริ่มนะฮะ ก็เป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหม สองหมื่นหนึ่งพัน บวก เจ็ดพัน ก็เป็น สองหมื่นแปดพัน ละ อย่างน้อยเขาก็ต้องการ์ดประมาณ โอ้ สามหมื่น นะ สามหมื่น นี่ลูกเดียวนะ อ่า ตัวต่อไปนะครับ Resenting Deleter Uela นะครับ เอ้า ไม่ ไม่ นี่นี่นี่หว่า อ่า นี่ครับ เดี๋ยวนะ ไฟ ไฟ ไฟขึ้นนิดนึง ขึ้น เออ นี่แหละ น่าว ไม่ได้ช่วยเลยเลย อ่า นี่นี่นี่ นะฮะ อืม เดี๋ยวนะ ปรับไฟนิดนึง ช่วยไหม ไม่ช่วย เงียนขึ้น อ่า นี่นี่นี่ อย่างนี้แหละ อาจจะมีแสงสะท้อนของไฟนิดหน่อยนะฮะ เนื่องจากว่ามันมืดแล้ว ก็เลยต้องเปิดไฟช่วย อ่า ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวเลสแล้วบวก สองพัน ให้ตัวอื่นนะฮะ ให้สองใบ ต่อไปครับเป็นตัว ตีหมื่นสอง นะฮะ สำหรับพวก Deleter นะฮะ นั่นก็คือ Pursuing Deleter Egot นะครับ อืม ชื่อก็บอกว่า Egot นะฮะ แต่ดูหน้ามันสิ อ่า ก็อตไหมล่ะ ก็อตเลยทีเดียว หนึ่งใบนะครับ แน่นอนว่าตัวติดตี สิบสอง เค ก็ให้หนึ่งใบ ต่อไปเป็นโฟกัสหน่อย อ่า พอเวลาไม่ต้องการให้โฟกัสก็โฟกัสจังเลย อ่า Penetrate Deleter อิกกี้ ชื่อ อ่านผิดเปล่า อิกกี้ อ่านอย่างนี้ป่าวะ น่าจะนะ ชื่อน่ารักมากเลย ไม่สมกับเป็น Deleter เลยนะฮะ เกรดสามด้วยนะ สุดยอดมาก อ่า มีทั้งหมดสามใบนะครับ ต่อไปเป็นตัวตีหมื่นนะครับ Breaking Deleter กาตาลิโอ นะฮะ กาตาลิโอ เป็นเมื่อกี้ไปนึกถึงอะไรสักอย่างนะฮะ เลยติดติดขัดขัดนะ อ่า แล้วก็ตัวต่อไปเป็นตัวเกรดสามนะฮะ ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้ มั้งนะฮะ ในบางจังหวะนะฮะ ก็คือ อ่า Squirm Deleter ลู ลูเล ลูเลลูเออทุย ลูเลลู เออ ชื่อมันลิ้นพันจริงนะอ่ะฮะ นะฮะ ก็ให้มาสี่ใบนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็มีความสามารถที่ ก็เก่งอยู่นะ แต่ไม่ใส่หรอก ช่างมันเถอะ นะฮะ อ่า ตัวต่อไปนะฮะ เป็น อ่า ตัวนี้นะฮะ Rocking Deleter E Set นะฮะ อ่านงี้ป่ะ น่าจะอ่านอย่างนี้นะฮะ โอเค ตัวนี้ผ่านไปอย่างไวนะฮะ สังเกตนะครับ ไอ้พวกสาย Deleter เนี่ยจะไม่มีชื่อที่มันแปลไทยเลยนะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ทั้งสายนะฮะ เพราะว่าชื่อมันเป็นออกประมาณว่าเอเลี่ยน นะฮะ เป็นเอเลี่ยนมาบุกดาว บุกโลกอะไรพวกนี้นะฮะ ตัวต่อไปเป็นตัว แปดพัน มาตรฐานเกรดหนึ่งนะฮะ อ่า Poisonous Deleter Edda นะครับ อ่า ทำไม ถือในระยะปกติแต่ทำไมมันหลุดเฟรมก็ไม่รู้นะฮะ อ่า อ่ะ งั้นวางต่ำๆหน่อยแล้วกัน แล้วก็โฟกัสให้ด้วย อ่า ต่อไปนะครับ Bloating Deleter Bot บัทุย Bloating Deleter Ego นะฮะ อ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะฮะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นี่เราจะดูเลยต้องดูในกล้องอย่างเดียวเลย ถ้ามันไม่โฟกัสก็คือซวย นะฮะ ตัวตีหมื่น ต่อไปเป็น stand trigger นะครับ Polypod Deleter Oloron นะครับ น่าเป็น stand ก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะว่า ที ดี เนี่ยมักจะให้อะไรที่มันเป็นสมดุลนะฮะ สีสี ต่อไปเป็น heal นะครับ Taunting Deleter Go Oto เดี๋ยวเมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ ทำไมมันจะมีสระโอทุกตัวเลยปะเนี่ย โอ้ น่า heal ซีนะฮะ แล้วก็เป็น Exciting Exciting Deleter Maestro นะครับ หลุดอีกแล้วเหรอ อ่า สี่ใบ แล้วก็เป็นคลินะครับ คลิ อ่า เดี๋ยวนะ Overriding Deleter Oluk นะฮะ สี่ใบ จึ๊บ แล้วก็แน่นอนนะครับว่ามันก็หมดแค่นี้แหละนะฮะ สำหรับตัว ที ดี กล่องนี้ ความน่าเล่นของ Deleter นะฮะ ความน่าเล่นของ Deleter เลยนะที่ผมให้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า Deleter เนี่ยมันเป็นอ่าอะไรที่มันค่อนข้างจะเก่ง แต่นะฮะมีข้อแม้นะ แต่ Deleter เนี่ยไม่ได้เก่งมากนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการ delete เนี่ยในอนาคตมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า stride ครับ stride มันสามารถแก้ delete ได้ครับ ดังนั้นถ้า stride มาเมื่อไหร่ก็คือจบจบของ delete นะครับ คือต้องรออีกทีก็คือประมาณปีสองปีนะฮะ เพื่อที่ให้ของ sup เนี่ย ของ sup ของมันนะ ออกมาเพื่อให้มันเก่งขึ้น นะอันนี้ spoil เลยแล้วกันว่ามันจะมีของ sup มาในอนาคตนะฮะ แต่ว่าไม่บอกว่ามันมีตัวไหนนะฮะ แล้วก็มีอะไรบ้าง อ่า บอกแค่นี้แล้วกันว่ามีของ sup มาในอนาคตนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เวลา สิบ นาทีเป็นเวลาที่พอดีนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจชุดนี้นะฮะ หาซื้อได้แล้วตามร้านการ์ดแถวบ้านนะฮะ แล้วก็ในเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยจะเข้าประมาณเดือนหน้านะครับ อ่า อย่าลืมซื้อของเขากันด้วยนะฮะ ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมก็ ถ้าให้สิบเนี่ยผมให้แปดนะสำหรับอันนี้ แต่ผมเป็นคนที่เล่นอยู่แล้วผมก็เลยซื้อมานะครับ ครบสี่ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ